สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับ มาอยู่กับเกม Minecraft ตะลุย map อีกแล้วนะครับผม ถามว่าทำไมผมต้องกระซิบ นั่นก็เพราะว่า เจ็บคอ
โอเคมา ก็มาอยู่กับ map Minecraft อีกแล้วนะครับผม ก็ map นี้ก็ไม่ต้องถามว่า map อะไรนะ ดูปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม <laughs> เป็น map ผีนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องเล่น map ผีก็เพราะว่าเพื่อนผมมันอยากให้ผมเล่นนะครับ แล้วก็อยากเห็นผมกรี๊ดนั่นแหละ แต่ระดับผมแล้วไม่กรี๊ดแน่นอนนะครับ ซึ่งเกิดมาก็มาอยู่ตรงนี้เลยห้องเล็กๆ ตรงนี้ก็มีประตูเปิดไม่ได้ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม อันเนาะ ทางโล่งๆอย่างนี้เราต้องมีอะไรแน่ๆ มีอะไรวะเฮ้ยดู texture โอ้โห สวย สวยงาม สวย ผมขอกลับบ้านครับ ผมเลิกละ ไปละ เสียงเด็กจากไหนวะนั่นน่ะ เฮ้ย นี่มันรอยเลือด อุ้ย คือ intro เริ่มงี้เหรอ เอ้า โอ้แค่ขนาดแค่ intro ยังน่ากลัวขนาดนั้น เดี๋ยวต้องโทรเรียกพี่ป๋องให้เอารถตู้มารับ โอเค มา เมื่อกี้ก็ โอ้ ขนาดเปิดแค่เปิดแบบ intro นั่นน่ะ ยังไม่เริ่มเกม โอ้ ผมนึกว่าเริ่มเกมแล้วไงตอนแรก นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ map อันนี้เลยนะครับผม นี่ ตามนี้เลยครับ เป็นMinecraft Horror Map นะครับ ก็เป็น map ผีนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ map by ก็ตามนี้ครับ Bowo Entertainment นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ปิดอินโดนีเซีย จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งผมก็โหลดภาคอังกฤษมา เพราะว่าอ่านภาษาอินโดไม่ออก เดี๋ยวเรามาอ่านกฎกันก่อนนะครับ มา โอ้ มี4อันนะครับผมกฎเขาบอกว่าห้ามทุบบล็อกนะครับผม set FOV แค่ 50% นะครับ แล้วก็ brightness 0 ถึง 20% นะครับผม แล้วก็ play ใน Adventure Mode นะ เดี๋ยวผมต้องปรับอันนี้เป็น 50 ใช่ไหม50 โอเค 50 นะครับ แล้วก็ brightness อยู่ข้างบน brightness ก็ประมาณ 20 โอ้โห โคตรมืดเลยนะเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ โอ้ ก็มืดลงแหละนะครับแต่โอ้รู้สึกมันเหมือนมันเดินช้านะ แต่ว่ามันเดินปกตินั่นแหละ มา เดี๋ยวเรามาดู tutorial กันนะครับผม มา แล้วเราก็เข้ามาหน้านี้ โอ้ มีติด เอ้ย มีช่อง YouTube ด้วย มีถึง TikTok เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ประตูนี้นะครับผม ถ้าจะใช้ ถ้าจะเปิดก็ต้องใช้กุญแจมาเปิดเท่านั้นนะครับ ต้องหากุญแจมาเปิดเท่านั้นนะ มันเป็นประตูล็อกนั่นเองนะครับ เราต้องหารีเวอร์3อันนะครับ เพื่อมาเปิดนะครับ อันนี้รีเวอร์1รีเวอร์ มันมีรีเวอร์บอกด้วยนะ นี่ แล้วนี้ก็อันนี้อะไร อันนี้ไม่สามารถ สามารถเล่น multi ได้ แต่ว่าแบบไม่สามารถคืออะไรวะ ช่างมันเถอะ อ่านเอา <laughs> โอเค กลับไป มา เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะเล่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปมาแล้วนะ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์ ไป เอ้ย เสียงซาวคุ้นๆนะ <laughs> เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเสียงซาวเนี่ย เอ๊ะ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ไม่น่า อุ๊ อะไรอ่ะ หากุญแจ เพื่อหา3กุญแจเพื่อมาเปิดลิฟต์ อ๋อ เอ้ย ประตูนี้เปิดได้ แหลกมาก ประตูนี้ก็เปิดได้ เชื่อไหม กุญแจ3อันอ่ะ มันอยู่3ห้องนี่แหละ เดี๋ยวเราไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องซ้าย ไปห้องซ้ายก่อนดีกว่า อ๋อ นี่คือรอยเลือดใช่ไหม เขาทำยังไงวะเนี่ย ขึ้นข้างบนอีก แป๊บนึงนะ ขอไปตรงกลางดิ ตรงกลางลงล่าง ทางนี้มีประตูอีก ทางไหนก่อนดีวะ ลิฟต์เปิดได้ไหม ลิฟต์เปิดไม่ได้ อ่ะ ทางนี้ก่อน มา ขวาร้ายซ้ายดี มา มันก็ไม่ดีหมดแล้วแหละ ไหนดูซิ อันนี้คือห้องเก็บของ ปิดประตูก่อน <laughs> ปิดก่อน มีกล่อง มีอาหาร อ๋อเนาะ มีอาหาร โอเค เราได้อาหารมา เราจะเอาสเต็กทุบหน้า มีใครไหม ไม่มี ห้องนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย มีห้องสุดท้ายอยู่ เอ้ย โอ้ โอ้ยรูปภาพสวย โอ้โห ดูดิ อือหือ ดู อือหือแม่น้ำ โอ้โห ไม่ใช่ละ มีกล่อง เฮ้ย กุญแจ baby room เฮ้ย อะไรข้างหลังนะ อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นอะไรอ่ะ คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย ที่นอนมีเลือดด้วย ว้าว อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ผมว่าแล้วต้องมีอะไรสักอย่าง ตอนแรกผมไม่คิดแล้วนะว่าแบบ เอ๊ะ มันจะแบบไม่มีแล้ว เป็นกุญแจธรรมดานะครับ เดี๋ยว มันเป็น trap chest ใช่ไหม trap chest เดี๋ยว มันจะหลอกอีกรอบปะเนี่ย อ่ะ เปิดไป อ๋อ ไม่แล้ว ไม่แล้ว โอเค อันนี้ baby room เปิดเข้าไป เปิดได้ไหมเอ้า ก็เปิดอะ เปิดไงวะ อ๋อ ว้ายเธอกุญแจไหมใช่เอ้ยรีเวอร์ ได้แล้วหนึ่ง ผมว่านะ ผมว่ามันต้อง jump scare อีก ถ้าออกไปคอยดูนะ อ้าว หมดแล้วเหรอ เอ้า ไม่มีเหรอ ผมนึกว่ามี โอเค เดี๋ยวไปตรงกลางกันครับ ตรงกลางน่าจะมีอะไรไหม ได้อยู่ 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 อันนี้ห้องน้ำกับห้องเก็บของอีกแล้วเหรอ ห้องเก็บของมีอะไรวะเนี่ย มี เอ้ย รูปภาพ มีอะไรปะ กุญแจ กุญแจห้อง generator อาหารอีกแล้ว เอามาทำไมวะ เอามาก็ไม่ได้กิน เอามาทำไมวะ เอ๊ะ ออกไปจะมีอะไรไหม ไม่มีนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีอะไร กดปุ่มแล้วมีอะไร เดี๋ยว ชิดมุมไว้ก่อน อาบน้ำแป๊บ กดไปโดน กดดิ เป็น อันนี้เขียนฮอป โอ้ว่าแล้วต้องมีกระจกว่าแล้ว ผมคิดไว้อยู่แล้ว มา ก็ โอเค กลับ วิ่งละ ผมวิ่งละ เยี่ยม ตอนนี้เรามีแค่กุญแจรีเวอร์แค่อันเดียวนะครับ ก็มีดอกไม้ jump scare บ่อยเนาะ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ผีแน่ๆ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ห้องอะไร Generator Room เดี๋ยวนะ ถ้าผมเปิดมันจะมาไหม <laughs> เฮ้ย เอาเนื้อตบหน้าแล้วเว้ย มาดิ โคตรเก่งกับผี พอ jump scare กรี๊ด เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู อย่าเด้อ อย่าเด้อ ไปแล้ว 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 อันนี้อะไร รีเวอร์ ฮะ นี่เหรอ อ๋อ ต้องเอามา3อัน โอเคครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ต้องไปจริงๆเหรอ ต้องไปใช่ไหม ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ต้องไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มาโลโลของว่า วูด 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 เดี๋ยว แวะแป๊บ เดี๋ยวมานะ แวะก่อน <laughs> แวะแป๊บ วิรีเวอร์ เฮ้ย ใครวะเนี่ย ใครก็ไม่รู้อ่ะ อุ๊ เฮ้ย โทษครับ ขอโทษ เฮ้ย นึกว่าตีไม่ได้ เดี๋ยว ขอโทษ นึกว่าตีไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าออกไปมันจะมาไหม ยังไม่มาครับ ได้มา2กุญแจเองอ่ะ หาย มีการหัวเราะด้วย อันนี้ห้องอะไร ห้องหนังสือ มี <laughs> อะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค อันไหนผมทุบได้ก็จะทุบแล้วกัน <laughs> นะครับ เข้าไปมันต้องมีอะไรแน่ๆ ไม่ตอนเข้าไปไม่มีหรอก ตอนออกนี่แหละ มันจะมี เนี่ย รีเวอร์นะครับ มา ดูนะตอนออก นั่นไง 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 เอ้ย ขนาดรู้ว่ามีสะดุ้งเหมือน <laughs> ก็ยังสะดุ้งเหมือนเดิม โอเคมา เราได้รีเวอร์3อันแล้ว โยก โยก แล้วก็โยก อุ้ย ลิฟต์เปิดแล้ว ลิฟต์เปิดแล้วไง ผมว่านะ กูวิ่งก่อนละ ไปแล้ว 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 กดอย่างด่วนเลยอะ โอ้โห กดอย่างด่วนเลย อื้อหือ น่ากลัว ยังไม่จบอีกเหรอ นึกว่าเป็น โอ้ย ห้องอะไรไม่รู้ ว้าย ตกใจว่ะ <laughs> ตก อุ้ย กุญแจ กุญแจ อะไรไม่รู้ เอามาก่อน เปิดไม่ได้ มา ทางไหนก่อน ทางนี้ เปิดประตู อุ๊ย ช่วยด้วย นายเป็นใครอ่ะ ฉันชื่อเรนดี้ อ่ะ อ่านเอาเลย <laughs> อ่านได้แค่นั้นแหละ อ๋อ เหมือนเธอจะ พลาดแล้วก็ตายแล้วเธอก็มีลูกปะ อ๋อ หาเด็ก ภารกิจหาเด็ก ตามเลือดไป แป๊บหนึ่งนะ ผมขอลดเสียงก่อน มันแสบหูมากเลย เหมือนกับว่า ต้องตามหาเด็กครับ แล้วก็ตามรอยเลือดไป อ๋อ โอเค สู้ๆ เรดี้ ผมก็จะสู้เหมือนกัน มา อ๋อ โอ้ นี่ไง อ๋อ เฮ้ย นี่เราออกมาได้แล้วเหรอ อ๋อ มันเป็นบ้าน อุ๊ย อ๋อ อันนี้คือเราออกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ครับ เราต้องตามรอยเลือดไป โอเค กลับละ ตรงนั้นมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นสุสานมั้งนะ โอเค เราจะเดินเข้าไป แล้วมันก็จะจัมป์สแกร์ใส่เรา เฮ้ย จัมป์สแกร์บ่อยเนอะ ไหนดูสิ มี อ๋อ วิลเลจไปทางนั้น อันนี้คือ เอ้ย ใช่สุสานจริงด้วยฮะ แต่มันปิดอยู่อ่ะ งั้นเราต้องไปหมู่บ้านใช่ไหม โอเค เราต้องไปหมู่บ้านครับ ไหนหมู่บ้าน หมู่บ้าน ไหนหมู่บ้านวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มี โอ้ เฮ้ย มีนี้อีกแก มีนี้อีกแก อันนี้คืออะไรวะ อันนี้เหมือน จะเป็น เป็นอะไรวะ เสาไฟฟ้า ใช่ น่าจะเป็นเสาไฟฟ้าครับ อ๋อ นี่ไงหมู่บ้าน ใช่เลย ลงไปตรงนี้ได้ไหม <laughs> ทางลัด ทางลัด อ๋อ ทางลัด ทางลัดครับ เพื่อความรวดเร็ว ไหนดูซิหมู่บ้าน ฟ้าจะผ่าจะร้องอะไรนักหนาวะ หมู่บ้านนั่นเหรอ NPC ไม่มีใครเลย มีอะไรไหมเนี่ย เตาเผาไม่มีอะไรเลยครับ มา เราจะเปิดประตูค้างไว้ เผื่อผีมาเราจะได้วิ่งทัน อันนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เหมือนจะไม่มีใครอยู่ครับ ใช่ไม่มีใครอยู่ หมู่บ้านใหญ่จังวะ อันนี้คือเขาแบบ ผมรู้แล้ว คนสร้างแมปน่ะ มันไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง มันตามหาแมปที่มี สร้างโลกแล้วที่หาหมู่บ้านเอง แล้วก็ฆ่า NPC ให้หมด <laughs> แล้วก็ทำเป็นแมป มันคงไม่มานั่งสร้างอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ อุ๊ย เอ้า มันเป็นบันไดเหรอ มันเป็นบันไดรอยเลือดเป็นบันได เก็บได้ไหม เก็บ เก็บได้ เอา เก็บ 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 ทุบไม่ได้เราก็เหยียบเอานะครับ กินแครอทมีประโยชน์เข้าใจไหม วังเวงจังวะ บรรยากาศ มันจะ เฮ้ย ต้องเข้าบ้านหลังนี้หรือ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน แป๊บหนึ่ง มันคงไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ไปบ้านหลังนั้นกันดีกว่า ฮัลโหล โอ้ย มีอะไรไหม เหมือนจะ อุ้ย ปิดประตูแป๊บ ไหนดูซิ เฮ้ย มีอะไรนี่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ แพมเพิร์สเหรอ แพมเพิร์สเด็ก อะไรประมาณนั้น เอ๊ะ มันเป็นแถบเชด ผมนอนก่อนได้ไหม แล้วไปที่ไหนอ่ะ เจอแล้วอ่ะ หรือว่าเอาไปให้ไอ้ เรนดี้ ใช่ปะแป๊บหนึ่งนะ ขออ่านก่อน ไปที่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าใช่นะ ต้องกลับไปหาไอ้เรนดี้ครับ ลองดู ลองดู เดี๋ยวขอกลับไปหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมเล่นจนเช้าแล้วเนี่ย ข้าจะสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อ พอกลับมาตรงนี้ก็มืดใหม่ สวย สวย เอ้ย หลุมศพเปิด สุสานเปิดครับ ได้กินอาหารสักที ให้หา อะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ ขออยู่ขอบๆแป๊บ ไม่มีอะไรเลย หรือว่า เอาใส่เข้าไปเหรอ ไปหา กลับไปหาเรนดี้ เอ้า มันสายเกินไปแล้ว เอ้า อะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลยเลย ไปก่อน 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 เล่นแบบไม่มีหลักการ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ กลับไปหาเรนดี้ก่อน อุ้ย อุ้ย เอ้า อุ้ย เรนดี้ ฉันโกรธแล้ว อะไรอ่ะ หันไม่ได้ครับ จบแล้วเหรอ อ๋อ เป็น map ที่ดี map หนึ่งเลยนะครับ ก็ อ่ะ อันนี้คือ character ใช่ไหมตัวละคร อ๋อ อันนี้คือคนสร้างครับ มี2ตัวละคร น่าจะเป็นผัวกับเมียนะ <laughs> โอเคครับผม ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะผม ถ้าสำหรับใครอยากโหลดแบบนะครับ ก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าเข้าไปโหลดที่ เว็บ MCPEDL ก็ได้นะครับผม โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again บ๊ายบายครับ เย้ ไม่เห็นน่ากลัวเลย